เครื่องโอเวอร์ฮอลพร้อมใช้ Canon 8105 สวยๆเครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องที่คุณลูกค้าได้สั่งจองไว้ช่วงโปรโมชั่นงาน Printex ที่ผ่านมา พร้อมกับมีการเปลี่ยนผ้า belt ใหม่ ลูกคีบใหม่ ลูกล่างใหม่นะคะ เป็นของแท้ยกเซตไปเลยค่ะ เราจัดของแถมให้กันไปเลยแบบแน่นๆนะคะ มีทั้งหมึกถุงเขียว ผ้าเวฟ ลูกยาง เขี้ยวแยก ตัวกันไฟกระชาก และก็ยังมีหมอนกับนาฬิกาของทาง Bfour นะคะ ให้ไปเลยแบบจัดเต็ม เราจะมีการ test เครื่องก่อนส่งให้ถึงมือคุณลูกค้าทุกครั้งเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็กำลัง test เครื่องอยู่นั่นเองนี่ เครื่อง Canon 8105 นะคะ ก็จะมีความเร็วอยู่ที่ 105 แผ่นต่อนาทีเหมาะสุดๆเลยสำหรับการดันงานกันไปยาวๆค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตอนนี้ทาง Bfour ยังมีเครื่องว่างอยู่ สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางด้านล่างได้เลยจ้า